มา เนาะ
แม่นครับผม
คุณปาดปี เอ้าตกเบิดปีไม่หน่อยก็ได้เก็บเห็ดเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดกอบ่ได้นำตั้งแต่ที่นี่ดอกที่3เพิ่นนี่ห่มนี่เพิ่น นมไว้ให้อยู่ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองแม่น้อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้แม่น้อยกะพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า มาพบกันในวันที่5พฤศจิกายน2567จ้ะกะเข้าไม้ป่าบ้านน้องจองตำบลนาคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าจ้า มื้อวานเท่ากะหมานเป็น เห็ดน่าแหลเห็ดก่อเห็ดรวมๆมาตะกองเนาะประมาณพอได้แกงอยู่จ้ะ
แม่นครับผม
มื้อนี้ก็มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะว่ามีหน่อยสิโศกสิมานบ่เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกแห้งๆเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับ
แต่มีลุ้นอีกแต่เฮ็ดขึ้นใหม่อีกแห้งแต่ก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดชนิดใดเนาะ
แต่ว่า แม่นครับแต่ว่าเฮ็ดบดนี่อุตส่าห์ว่าสิท่านี่คือสิบ่ได้ออกง่ายเนาะแม่น้อยเนาะฟ้าฝนตกห่ำอีกแล้ว
แม่นจ้ะเฮ็ดบดตะคอนเปียกก็บ่ได้เก็บง่ายดอกจ้ะ ไปดอกแดงแหงมันจ้าเห็ดกอแดงฝนตกเนาะตะกองเนาะเมื่อคืนนี่
แม่นครับผม
อะไรจ้ะ
ออกแต่คอนนะ
ไตคอน
แล้วอยู่ขึ้นอีกดอกหนึ่ง
นี่จ้ะ ตรงนี้อีกหนึ่ง
ตัวเจาะ
เจาะ เจ้าของเพิ่นยังเฝ้าอยู่ มาแล้วจ้ามื้อนี้นำนาแลก่อน
แม่นครับผม
โอ้ ผู้ใด อันนี้ก็ น่ะ งามงาม
ว่าแต่กล่องกับมีหน่อยแล้วอยู่ตรงกันสองคน เทดอกเฮ็ดตรงกัน
งามเลยจ้ะ
แม่นครับผม
เล่มไปจ้ะมองละ2-3ดอก มันบ่ได้ลงนี้เนาะตะเกาะ
แม่นครับผม
นี่
ออกอยู่จน
ดอกใหญ่อยู่จ้ะ
ใหญ่แล้วครับพี่น้อง
โอ้ยมีแต่ดอกงามๆเลย ถ้าตกบ่หนาจ้ะ
จากออกหกแน่เนาะ
แม่น โอ้ยดอกเพิ่น ผู้ดีบ่ตะเกาะ
มีจากบานแน่เลยพี่น้องบานแห้งแล้ว นี่
โอ้
เกือบเท่าตัวนี้
<laughs> บ้านก็ได้อยู่จ้ะ
แม่นครับผม
นะครึ่งหนึ่ง
จุ่มนะตัวนี้
แต่จะกดถือใจแม่ส่งดาวส่งโบส่งหา
<laughs>
<laughs> จ้าขอบคุณจ้า เปิด มีแต่งามๆเนาะตะเกาะ
เพลงกับผมฝนตกจะขึ้นงามงามพี่น้อง
แม่นฝนตกใส่พี่ตะเกาะโอ๊ะไม่หน่อยเจ็บเลยดอกน้อยๆหลังช้ำ ดอกตูมตะของเห็นบ่ ใต้ตองอุ้ยงามเนาะ
โอ้ยงามแฮะ อะไรดอกนึงครับพี่น้อง อีกดอกนึงครับผมออกห่างๆกัน แต่กล่องก็มีหน่อยแยกกันย่างหาได้ครับผม
แดงหลังช้ำ หุ่มเดียวกันกับคนละสีเด้อเบิ่งมีหน่อยสิให้เบิ่งสามดอกนี่เป็น แดงอยู่เนาะแต่ก็
แม่นครับผม เกลือเป็นเฮดเดียวกัน
<laughs> เบิ่งสองดอกนี้ที่ละบาทนี่
อันนี้เฮ็ดแดงร่างสับนะพี่นายเนาะ
แม่นโอ้บ่ได้ดอกพี่ดอกนี้สิได้จ้ะ
อันนี้ก็แดงร่างซ้ำจ้ะพี่น้องบ่แม่นเฮ็ดหน้าแหล่นะครับตัวนี้
แม่น พุ่นอยู่พุ่นอีกแต่ก็
สีมันมาทันออกเนาะ
แต่ดอกเพิ่นในตะกอน ข้างในเห็นไหม ขาใหญ่ๆ พึ่งไข่ตะกอนมาดอกเดียว เนาะ
แม่นครับผม ตัวนี้บานแล้วเนาะแต่ก็ยังได้อยู่ครับผม
บานกะแข็งอยู่จ้ะ ว่านก็บ่ได้เข้าห่มนี่
แม่นครับผม
ตะกอน เลาะก็บ่ทั่วดอกเนาะ
เพื่อนเลาะฝ่าๆคือกันพี่น้องเพื่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ออกไปเฮ็ดธุระอีกนะพี่น้อยเนาะ
จ้า พี่ดอกหนึ่งตะกอนนี่
ไปจุดเนาะ
เห็นไหมจุ่มครึ่งจุ่มแน่บ่จุ่มแน่ ที่บ้านบ้านนี่
ยังไงบ้างตัวนี้
ได้ เอาตูมเพิ่นน่ะตะกล้องได้เด้
ให้
นี่
แม่นจะได้ไหมน่ะ
แม่น
ตูมน้อยเนาะ
จ้ะนี่ รุ่นนี้ล่ะเขาพริกเขาเกลือ หุ่มนี่ก็บ่ได้เขา
บานอีกแล้ว
นี่กำลังอ่ะ เห็นนานเลยอันนี้ล่ะ ทนแดดทนฝน
แม่นครับผม
โอ้ยอยู่คนจะดอก มีดอก
สี่ดอก มืดครึ้มมากเลย
แต่ว่ามีแต่ดอกแบบ ถือเจ้าของเพิ่นซิมก่อนเนาะ
แม่นครับผม
มืดมาอีกแล้วจ้ะโอ้ยฝนปีนี้คือสิตกอยู่เบิดปี เอ้าตกเบิดปีไม่หน่อยก็ได้เก็บเฮ็ดเบิดปีละ <laughs> ดอกอยู่ใต้เครือใหม่ ดอกใหญ่มาก สีขาวขาว
ข้าวแป้งเนาะ
เฮ็ดหยังแต่ก็ ข้าวแป้งจ้า คือกันกับเห็ดขาวดินเนาะ
แม่นครับ ดอกมันจะมีแป้งเนี่ย เป็นคือแป้งนี่เนาะ
เป็น แม่น เห็นบ่ช่วงหันน่ะออกหลายหลาย แดงหลังช้ำ เพิ่นตะก็ โอ้ โอ้ยผุนลังแหล่ดอกนึง
ดอกใหญ่บ่
ว้าวว้าวว้าวออกไกลๆกันเลย อุ้ยหนึ่งกับแม่นตะกล้อง
ไปต้นอะไรบ่
ตัวนี้บ่ได้ นี่ตัวนี้ได้
ได้บ่
ถือเขือ
ลอง ไปเนาะ
ได้จ้ะ
ดอกมันยังแข็งครับพี่น้อง
พี่ได้แน่ ขึ้นมาดอกเดียว ได้บ่บุนี่นะเลย อุ้ย
ได้บ่
ได้อยู่จ้ะ แข็งๆเลย เห็นแต่ขาวๆนี่เป็นหอยแต่ของเพิ่นสิ่ง มีมาเบิ่งลังแหล่ได้บ่นี่ทางนี้
ไป
พี่ โอ้ยปืนเรืออยู่ เฮ้ยได้อยู่นี่ตะกล้อง อุ้ย นี่ดิ บ่ได้เปื่อย
อะไรมั้งล่ะ
อุ้ย นี่งามเนาะ
เนี่ยครับผม
ที่แรกเนี่ยบ่เห็น เมื่อวานบ่มาเอามื้อนี้ก็งามคือเก่าอยู่
ไหนเนาะ
จ้ะ เมื่อวานคือจังสิ
แดงนะโอ้
ลังซ้ำ
แดงนั่งซ้ำนี่นะ
แดงนะแดงลังซ้ำอันเดียวกันนั่นแหละ
ไหนกันบ่
แต่ว่ามีหน่อยว่าเพิ่นสีซ้ำๆมีหน่อยก็เลยเอิ้นแดงลังซ้ำช้ำอีก นี่ก็แดงลังซ้ำคือกันเด้นี่
แม่นผมมาทันออกสีนะว่าสีมันเป็นสีนี้เลย
สีแบบนี้แต่ก็ โอ้บ่ได้แต่ก็นี่
ได้บ่ตัวนี้
โอ้ยขาคือมาช้ำน้ำแท้บ่ได้ ชึบ ตุ่ม
เห็นแต่ทั้งสามครับพี่น้องสองดอกครับผม
ฝนตกใส่เพิ่นเพิ่นก็ใหญ่เร็วเนาะตะกองเนาะ
แม่นนะผม
พุดขึ้นเร็วแห้งจ้ะเห็ดก่อ
มาพออีกครับพี่น้องอยู่ไกลห้องอยู่ไกลค่ำเลยเนาะ
ดอกย่างใหญ่เลยตะกอง
โอ้ ย
ใช่อยู่
กันเพิ่งมาถือ แค่อันนี้แห้งงาม
จ้ะ
ว่าเฮ็ดแสบนำพี่น้อย
พุ่นน่ะธรรมชาติเพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
งามๆเลยจ้า
ก็หากินด้วยกันกับเฮานี่แหละพี่น้อง
จ้ะ แต่ละดอกต้องมีสัญลักษณ์
พี่ตะก็ มีปูน
ได้ปะ
มีปูนนะ
ได้ไหม
ได้สิ อืม ที่ละ อย่างอ่ะ อุ้ย มีเจ้าของเพิ่นเนาะ เจ้าของออกไป
น่าแหล่จ้าพี่ตะกล้อง
อะไรกันบ่
นี่ เหมือนกัน
นี่นะเพิ่นเก็บเห็ดรังเขียวจน
เก็บตัวถ้าตะกล้องบ่มาหน่อยก็เก็บ
อยู่ห่างกันเด้อพี่น้อง แยกกันหา
นี่ดิ
เห็นเห็ดค่อยเอิ้น
เนาะพุ่นน่ะปาดขา
แม่นครับผม
ขาวดินจ้าขาวดินก็งาม
ขาวดินเก่าเนาะงามครับพี่น้อง
เขียวหนึ่งตูม อุ้ยอยู่ในป่าลกขก
สีแดงดี
ปาดอุ้ย
แดงงามเพียงแล้วไม่หน่อยเนาะ
บ่ขึ้นตะกล่อง
ดอกก็งามอยู่
พี่ดอกหนึ่ง ออกจากโฮมเฮ็ดกอเอ้ยออกจากโฮมน่าแหละสีน้ำเฮ็ดกอเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นครับผม
งูเมื่อจ้ะพี่ตะกล่อง
เห็ดเท่ากับหา เกือบหมดสุหมแล้วครับผม แรกๆก็จะเป็นเห็ดนาแหละ เห็ดกอกับห่างๆแน่อยู่นะไม่หน่อยเนาะ
งามแห้ง เฮ็ดกอบ่ได้นำตั้งแต่ที่แรก พุ่นอยู่ตาเฮาอีกบรรยากาศเบิ่งในโฮมเป็นแป้นถ้าไผมาก่อนก็คือ
หมานมันไม่หน่อยเนาะ
หมานก่อนเนาะ
แม่น ห่มทางผ่าน ขึ้นพระลานเลยเนาะไม่หน่อยเนาะ
จ้ะ อีกดอกหนึ่ง
ห่มกอ ใช่ไหมนะ
นี่
โอ้ดอกหน่อยแต่กองแนวมาเห็น
ดอกใหญ่แห้ง ดอกใหญ่แห้งจนตะกองแนมบ่เห็น นี่โฮมนี่เพิ่นเหลือไว้เฮา3ดอกเนาะ
แม่ครับใช่เลย
นี่ตะกองนี่ เอาบ่ได้ตัดขาเลย นี่ดอกที่3เพิ่นจงไว้ให้เฮาเนาะตะกอง
แม่ครับผม
จ้ะเหลือเพิ่นอีกโฮมนี่ดอกหนึ่ง เอาออกใหม่บ่เนาะตะกอง
แม่ครับผมจุ่มหน่อยเพื่อนเนาะ
ออกใหม่แล้วนี่แม่นจ้ะ ขาลายออกใหม่แล้วตะกอง
ฝนตกแบบดีแล้วเนาะไม่หน่อยจึงเอาฝนออกใหม่
นี่ ใช่ล่ะ
นี่
โอ้ย ยังบ่เห็น
สีกลมกลืน
ข้างหลังก็มี
ข้างล่างตะกองบ่
แม่น
ใช่ไหม
หัวดำๆเลย นี่ ทางนี้กัน
นี่ก็แม่น สองดอกคุณต้น
แม่น แม่นจ้ะ
ของแนมไปเห็น เวลาดอก
สองดอก
ถือจ้อเนาะ
แม่น เบิ่งที่ละเนี่ย ท่านใหญ่อยู่กับถือเจาะพุ่นนะ ทางโง่เมื่อละจ้ะหาเบิ่งนาแลกับขาหลายเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไม่นายว่าจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีหยัง
เห็ดผึ้ง เอาได้บ่นี่
โอ้ยพี่น้อง
อุ้ย
มื้อนั้นมาอยู่
แต่ว่าตัวนี้เอาได้อยู่
บ่ได้ย่างลงมานี่
แม่นบ่ได้ย่างลงมาเพราะว่าคุเทือเพิ่นเฮาว่าไฟไหม้เพิ่นบ่ออกเนาะ
เสียดาย แม่นะผม
แนมตะกล้อง
แต่บ่ล่ะ
อู้เอาได้เอาได้
ยังได้อยู่
เอ้ย
เทียบกับหน้าใหญ่กว่าหน้ามีหน่อยอีกเด้อพี่น้องพูน
แกงนึงเลยนี่กินผู้เดียวนี่
อุ้ยทั้งพูนกับแมน
อู้
พูน
ตะกล้อง เอาบ่ได้เด้อจ้ะ ผ้าเบิ่งซื่อๆตัวนี้เฒ่าแห้งคุณน่ะ
เป็นเชื้อเนาะ
แม่น โอ้เป็นเสือก็เป็นเสือคักโพด
พี่น้องแมนหมดเลย ดิอันนี้ก็แมน
นี่ เปื่อยถิ่มเบิด
พูน ข้างนอกก็แมนพี่น้องพูน
อู้ ใส่ตะกอก
นั่นดิ
อู้
โอ้เสียดายเด้ มันก็บ่ได้ย่างลงมาเบิ่งอีหลีแหล้ว นี่ล่ะเนาะ ตัวนี้ได้บ่ล่ะตัวนี้ก็บ่ได้เนาะ
แม่น บ่ได้บ่ได้โอ้ยแน่
เสียดาย
พุ่นพุ่นตะกล้องดอกนึงได้อยู่
ตัวนี้เด้
เฮ้ย
โอ้ นี่
โอ้
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้นี่ไม่น้อยนี่
นี่ก็ได้ เอาไปแกง
โอ้เสียดายก็บ่พอกันตอน
พุ่นน่ะ
ว่าท่านได้บานเนาะ
ป้าตะกล้องมีหน่วยวางตาไว้อันนี้
ตามไปไกลบ่
จ้ะ นี่นี่นี่
โอ้นี่เด้จุ่มหน่อยก็ยังมีอยู่เนาะ
อุ้ยสามสามนี่นี่นี่
จุ่มหน่อยก็ยังมีอยู่
โอ้ยมีหน่อยสิเอาตามาก่อนซะตะกล้อง
เดี๋ยวจะพาพี่น้องเก็บไหมเนาะ
นี่ก็แม่น จ้ะ พุ่นก็แม่น
คุณเพื่อถ่ายพี่น้องมึงเดี๋ยวคุณเด้อพี่น้องคุณ
พุ่นก็เท่า นี่ก็เท่า
<laughs> ครับพี่น้องแล้วตะกล่องให้ไม่หน่อยไปเอาตากันครับผม
เริ่มเก็บบัดนี้เอาตามาละ ไข่อยู่ ยังเหลือดอกนมไว้ให้อยู่ พี่ดอกนึง โอ้ย เฮ็ดออกจากตาเด้อเด้อ
เห็ดหล่นตาบ่
แม่น เอามาสองตาเต็มสองตาแล้วจ้ะมื้อนี้ อันไหนออกก็ออกคักได้เนาะ
แม่นเลยผม
เฮ็ดนี่ก็ได้ ออกคักเข้ากับบ่เห็นเท่าทีมนี้จากเฮา
ออกอยู่หกครับ
โอ้ย ได้อยู่ไปแกงมีแต่รุ่นแบบ
ดีเลยพี่น้องมึง
พูนพูนพูนนี่พี่อีตะกล้อง
ยังมีอีกบ่
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องยังส้มบรรยากาศนะพี่น้องครึมๆตอนนี้
เฮ็ดแดง
ฝนก็ตกแห้งครับพี่น้อง
เอาได้บ่นะตะกล้อง
อะไรปะ ลองเบิ่งดอกได้เอาได้เฮาก็เอาดอกได้บ่ได้เฮาก็เอาไว้เป็นเชื้อเนาะ
ได้ นี่ดอกนี้ได้ ดอกนี้
บ่ได้ดอก
บ่ได้จ้ะพุ่นน่ะ
เป็นเชื้อครับผม ปอกเจาะเพิ่น
หัวหยองๆนี่ อุ้ย
คือสีนี่ละมัน
โอ้ย
คือบวมเลย
ตะกล้อง เอา
เอา ไอ้เพิ่งค่าลายดินี่
ขาล่ะ
ดอกคือเป็นแนวไหน
ห่วย ก็สไตล์นี่ของเพิ่นตัวล่ะเฮามายามได้ก็ได้
ครับพี่น้องได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้สิเที่ยงเลยครับพี่น้อง ขับปลาหาเฮ็ดมันนี่ก็ถือว่าไม้นะครับผมเดี๋ยวจะพาพี่น้องไป เบิ่งผลงานแบบนี้ก็มีน้อยนะครับผมไปกันเลยครับผม มาเบิ่งผลงานแบบนี้ครับผม
มาชมผลงานจ้าคุณน่ะ เต็มสองตาเลยนะตะกล่องเนาะมื้อนี้
แม่ครับผม
ทางใต้ก็สิเป็นเห็ดเผิงจ้ะเห็ดเผิงก็มีดอกบานดอกตูมเนาะ
แม่ครับผมดอกตูมก็เอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ
จ้า มาบ่ทันจ้ะมาอยู่แต่ว่าบ่ได้เบิ่งเนาะ
แม่ครับผมเพิ่นจนบาน
นี่จ้ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเห็ด
ตานี่ก็เป็นนาแลล้วนๆจ้ะ
ครับผม
ในตาใหญ่ของเราก็จะเป็นเห็ดผึ่งขาลายเห็ดนาแลเห็ดกอแดงเนาะ
เห็ดรวมๆเนาะ
แม่นจ้ะเห็ดขาวเห็ดแดงรวมๆกันไปจ้ะก็ถือว่ามาสุดยอดจ้ะ ฝนตกลงมาใส่นี่ก็มีลุ้นอีกเนาะตะกองเนาะเพราะว่าปลาเปียกปลาซุ่มจ้ะพี่น้องมิวหน่อยคิดว่าเป็นแต่เห็ดผึ่งออกแฮะ
แม่นครับผม แม่นครับผมแต่ว่าเห็ดบดก็
ต่อไปนี่
รอไปอีกแล้วพี่น้องแต่ฝนตกมาแบบนี้นะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะเห็ดบดก็รอจ้ะ
แต่ค้อนเพิ่นบ่แห้งเพิ่นก็บ่ค่อยอยากสิออกปานใดครับผม
จ้าเห็ดบดต้องรอให้ค้อนแห้งแล้วก็ร้อนๆแล้วก็อากาศหนาว
แม่นครับผม
เพิ่นจังสิออกจ้ะพี่น้องนี่ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดแม่น้อยก็สิได้พากลับบ้านจ้า แม่น้อยพาเขาป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมาเนาะตะกองเนาะมาสุดยอดเลยจ้ะเต็มสองตาเลยจ้ะขนาดว่าจวนที่เฮ็ดไว้เฮ็ดถิ่มจวงเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับ
เห็ดก็ออกเป็นบางโซนเป็นบางห่มเด้อจ้ะแม่น้อยก็อาศัยว่าเคยเก็บเนาะตะกองเนาะกับเขาห่มที่เจ้าของเคยเก็บจ้ะ ถ้าออกทั่วๆไปรวมๆแล้วก็บ่มีเนาะ ส่วนมากสิได้เก็บแต่ผู้หูห่มหูไม้เนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
พี่น้องเพิ่นมาลอกกะพอได้แกงอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าเฮ็ดนั่นออกบ่หลายเด้อจ้ะออกห่างไว้หน่อยก็อาศัยว่า เก็บเล็กผสมหน่อยเก็บโฮมละดอกสองดอกไปเรื่อยๆเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
จ้าแต่ชื่นชอบคลิปนี้จึงได้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยนำแน่เด้อจ้ะก่อนสิกลับบ้านแม่หน่อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้ะว่าแม่หน่อยสิ พาไปหาหยังสิได้สิมานหยังจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม